ปาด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 พออีเมียข่อยดอกเห็ดดอกนี่งามแห้งหูยเบิ่งแน่เบิ่งแน่เบิ่งแน่ เก็บก่อนดอกพี่น้อง ปาด โอ้ยขาเป็นขาเลย ว้าดสะอ่อนสะอ่อนสะอ่อนปาดพี่น้องเก็บดอกนี้แล้วมาพ้อดอกนี้ใกล้ๆกันนี่ไหม มันได้จังสี่ตัวมันได้จังสี่ตัวเพียเพียเพีย จ้ะเอ้ยเอ้ย พี่น้องว่ามันสิออกละบ่ฮือ นี่ดอกแรกเด้นี่ สวัสดีจ้ามื้อนี้ก็มาพ้อกันกับยายกะตาอยู่ป่าบ้านเปือยอำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษเนาะจ้ะมาพ้อกันมื้อนี้ก็เป็นวันที่สามกรกฎาคมหกแปดแล้วเนาะพี่น้อง ไปลุ้นนำกันเบิ่งว่ามื้อเฮ็ดห่างก็ยังสิพอได้เก็บบ่ไปกันเลยจ้า อ่า เห็นแล้วพี่น้องดอกแรกแหกหมานจ้า มาเก็บนำกันเด้อ ดอกแรกเข้า เห็นเหลืองๆอีกดอกแล้วจ้า อืม ดอกนี่ นุ่มดีอยู่จ้ะ งามบ่ เป็นจังได้ดอกนี่ จะได้อยู่ พี่น้อง อิว ดอกงามอยู่เด้อ เห็ดอีหยังขาวๆพี่น้อง เห็ดขาวดิน ขาวดินสองดอก มาเป็นเห็ดไข่ สองดอกสองดอกจ้ะ เอ้า เห็ดผึ่ง เห็ดผึ่ง นี่ออกแล้วจ้ะพี่น้องนี่ นี่ นั่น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  เอ้ย พี่น้องว่ามันสิออกละบ่ฮือ นี่ดอกแรกเด้นี่ เพิ่งเข้าเพิ่งเข้า นี่นี่เป็นช่วงที่เห็ดห่างพี่น้อง เป็นช่วงที่เห็ดห่างมีแต่แมงบ้งหานออกอาละวาดดาดค่อยสองเถือแล้วมื้อนี้ เบิ่งแน่เห็ดค่อย พุ่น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  ตั้งพะวออยู่พุ่น หนึ่งดอกงามๆแก่นแก่น พออีกแล้วจ้า พออีกแล้วหนึ่งดอก หลีอยู่นี่ แม่นอิหยังล่ะนี่ คอหักตำเนียมอยู่แท้ หันที่ละหวกซ้ายหวกขวาพอจนได้พี่น้องพอจนได้ เฮ็ดกำผ้าดอกเดียว มีมูอยู่บ่จัก อ้อมันมันมันดอกบางใหญ่นึงโอ้ยข่อยซองเบิ่งแล้วซองเบิ่งอีกว่าแต่แม่นใบตองแนมเห็นขามันผุนได้จังค่อยเห็นว่าดอกเห็ด โอ้ยคักแห้งดอกนี่ มัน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 ไม่มีดอกหน่อยพร้อมกว่าแนมบ่เห็นแม่พี่น้อง อืม โอ้พี่ แม่งกินไปแล้ว ดอกน้อยๆเล่มไปจ้ะ ว่าได้แกง ปาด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 พออีเมียคอย ดอกเห็ดดอกนี่งามแห้งหูย เบิ่งแน่เบิ่งแน่เบิ่งแน่ เก็บก่อนดอกพี่น้อง ปาด โอ้ยขาเป็นขาเลย ว้าดสะอ่อนสะอ่อนสะอ่อน ปวดพูดเนาะ ปาดพี่น้องเก็บดอกนี่แล้วมาพอดอกนี่ใกล้ๆกันนี่ไหม มันได้จังสี่ตัวมันได้จังสี่ตัวเพียเพียเพีย จ้ะเฮ้ย ท่านถาคนละพี่น้องออกจากป่าออกจากป่า เบิ่งก่อนหน้ารถมาละบ่เบิ่งเด้อ มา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 ซองเบิ่งรถ รถข่อยมาแล้วคือ ได้ยินแต่เสียง โอ้เพิ่นมาจอดหันพี่น้องเพิ่นมาจอดหัน มื้อนี้ก็พาพี่น้องมวนป่าเนาะจ้ะได้พ่อแกงอยู่แม่เฮ็ดเฮาก็ได้เอาถ้ามาคลิปนี้จังได๋ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ให้ยายกะตานะแม่เด้อจ้ะพี่น้องจะค่อยพอกันใหม่คลิปหน้าท้ายเฮ็ดออกก่อนเนาะจ้า ไปแล้ว
อุ้ยระหว่างพวกหลาย ระหว่างน้อยๆ อุ้ยหลาย